นซื้ออะไรมาอีก
ยังเห็นอยู่เลยเหรอ
เออ
อ้าวแล้วป้ารู้ได้ไง
ถ้ายืนอยู่ตรงนั้นมองเข้าไปก็เห็น
เห็นเลยเหรอ
เออ
ยังไม่ตกมาอีกเหรอ
อะไรเอ็มซื้ออะไรอีกมุม
มันจะไปตกได้ไงหลังคาเขาแค่
บุ้มมาแรง
แมลง
เอียง
อ่าโอเค มันจะขึ้นหลังคาอีกไหมเล่นครั้งเดียว
ดูนะ เดี๋ยวมันก็จะฟิวล่อนออกนอกบ้านไปอีกเหมือนเดิม
ฟิ ว
เห็นไหมมันกลับมาได้ แต่ว่ามันกลับมานิดเดียว
โอ้ป้าบอกว่าที่บ้านเรามันน้อย มันเล่นไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็ไปอยู่ตรงแอร์ตัวนั้นอีก
ตรงนี้กี่เมตรเขาบอกสิบถึงสิบห้าเมตร
ตรงนี้ก็สิบห้าเมตร
ไม่เห็นเล่นได้เลย
เอ็มต้อง
งงต้องจับงง
แรงกว่านั้นอีก
เรียกขึ้นหลังคาอีกแล้ว
นั่นไงออกนอกตัวแล้ว
ออกแล้ว
บูมมาแล้ว
เอ้ย ยังดีนะกลับมาได้
อืมเอ อมันกลับมาหา
บูมมาแล้ว
เออ ถูกต้องมุมเนี้ยเล่นได้ เออ ขึ้นหลังคาแล้ว
ว้าขึ้นราคาเฮ้ยบูมมาแล้ว
ว้า
เอ้ย แม่ระวัง
ยไอ้
บูมมาแล้ว
เนี่ย
เย้บูมมาแล้วเล่นได้แล้ว
แม่ก็หาว่ามันอยู่ไหน
ลมลมมันพัดทางไหนพอดีตะกี้
ไม่มีลมเลยเล่นได้ถ้ามีลมก็น่าจะเปี้ยว
มุมแมลง
เออเลยออกออกตะกี้มันออกนอกกำแพงไปแล้วนั่นน่ะ
เอามุมแมลงพี่เอ็ม อ้าว
บูมแรง
มันจะกลับมาทางแม่อีกแล้วเนี่ย
ลมมันพัดมาดิมันลมมันพัด
มีลม
มันต้องลอง
มา
เลยหลังคาไปมีลม
ฝั่งนี้ บูมแรง
เออต้มยำกุ้ง เดี๋ยวคอขาด
ไม่ตายเลย
นั่นไหนตัวนั้นของเองอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันออกไปข้างนอกอีก
แล้วถ้าฝั่งเนี้ย บูมแรง
นั่นไง เรียบร้อย
โอ้ตาย
โอ้โหเกือบขึ้น